หมอวรงค์ซัดทักษิณดีแต่พูดจนไม่รู้ว่าตัวเองทำชั่วอะไรไว้บ้าง นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงนายทักษิณ อ้างเป็นคนบุกเบิกใส่เสื้อเหลืองระบุว่า เวลาเราพูดถึงทักษิณก็จะมีสาวกออกมาต่อว่าก้าวไม่ข้ามทักษิณ แต่คนเหล่านี้ก็ไม่รู้จักไปอบรมนายทักษิณบ้าง ว่าอย่ามาขวางทางเดินของประเทศ การที่ทักษิณออกมาขวางทางเดินประเทศ เราต้องช่วยกันเขี่ยออกข้างทาง อย่างล่าสุดออกมาบอกว่าทักษิณอ้างเป็นคนบุกเบิกใส่เสื้อเหลือง เป็นทั้งเหลือง แดง อยากเห็นบ้านเมืองมีความสามัคคี ลั่นถ้าสสพรรคอื่นย้ายกลับมาเพื่อไทย ถ้าเขาสำนึกผิดก็ควรให้เขาเข้ามา ถ้าไม่สำนึกก็อย่ารับ ผมก็อยากบอกนายทักษิณว่า ทุกคนก็อยากเห็นบ้านเมืองมีความสามัคคี ไม่อยากเห็นประชาชนเป็นเหยื่อ ถูกนักการเมืองปั่น ให้เกิดความแตกแยก แต่ในขณะเดียวกัน ทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายเหมือนกัน ไม่ใช่คุณบอกว่าอยากเห็นบ้านเมืองสามัคคี แต่เรื่องเคารพกฎหมายขอยกเว้นคุณ หรือแม้แต่ถ้าคุณทำเหมือนที่คุณพูด เรื่องการสำนึกผิด คนไทยเขาก็ให้อภัย แต่ถ้าคุณดีแต่พูด จนไม่รู้ว่าตัวเองทำชั่วอะไรไว้บ้าง คนไทยเขาไม่ได้กินแกลบ พวกพูดอย่างทำอย่าง หรือพวกดีแต่พูด จนลืมสิ่งที่ตนทำ ผมเชื่อว่าคนไทยเขาไม่ยอม
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand